สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่อยู่ในสวนบ้านคุณป้านะคะ มาเยี่ยมคุณลุงคุณป้า ก็ต้องมาเก็บผักด้วยอุปกรณ์นะคะ พร้อม <laughs> ลุยกันเลย มีคุณผู้ชมถามนะคะ อยากเห็นโสมฝรั่งตอนที่มันอยู่บนดินยังไม่ขุดขึ้นมา มีใครเห็นหรือยังเอ่ย นี่นะคะเขาคือกอนี้ ดูไม่ยากนะคะ ถ้ารู้จักแล้วนะ คราวนี้คือจะง่ายเลยนะคะ มันมีหญ้าชนิดอื่นที่คล้ายๆกันนะ แต่ว่าเวลาขุดมาแล้วนี่นะ คือรากยังไงมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ได้มาแล้วได้มาแล้ว หัวจะขาดหรือเปล่าเนี่ย หัวขาดหน่อยนึง แต่ก็ยังใหญ่สวยอยู่ ใหญ่ใช้ได้เลยอะ วันนี้เราจะมาเลือกกันเด็กกอเบิ่มเบิ่ม หวังว่าหัวจะเบิ่มทุกกอ ฝนตกลงมาหน่อยนึงนะคะ ดินมันก็จะนุ่มโอ้โหตื่นเต้น หัวสวยมากเลยอะ ตอนหาเห็ดนะคะกุ๊กไก่เคยชวนเล่นเกมหาเห็ด วันนี้เรามาเล่นเกมหาโสมฝรั่งกันดีกว่า มีใครเห็นไหมว่าต้นโสมฝรั่งอยู่ตรงไหน ให้เวลาสามวิ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ นี่ต้นเล็กของมัน ต้นนี้ไม่เอานะคะ เห็นไหมใบมันเนี่ย คือมันไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนกันทุกกอทุกสถานที่เกิดนะ แต่ถ้าเรารู้จักแล้วนะ คือเราจะจำได้ทันทีว่ามันคือโสมฝรั่ง ต่อให้มันต้นใหญ่ต้นเล็กใบเล็กใบใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นความแตกต่างชัดมาก มันขึ้นซ้อนกันอยู่นะ เห็นไหมคะ มีต้นผักอื่นที่ไม่ใช่โสมฝรั่งขึ้นซ้อนอยู่ มีกอโสมฝรั่งอยู่ด้วย เดี๋ยวกุ๊กไก่จะขุดให้ดูนะ กอโสมฝรั่งอยู่ตรงไหน เดี๋ยวใบมันต่างกันมากนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะ นี่โสมฝรั่งอยู่นี่ นี่เห็นไหมใบอันนี้ก็คล้ายๆกัน แต่มันไม่มีหัวนะคะ มันจะมีแต่ราก ส่วนโสมฝรั่งเห็นไหม มันจะมีราก แล้วรากของเขาจะสีขาวนวลเท่านั้นนะคะ ไม่มีสีอื่นนะ ถ้าเป็นอีกชนิดหนึ่งใบจะคล้ายกันนี้กว่านี้ หัวจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดูก้านหลุดหนึ่งก้าน วันนี้อยากได้แต่ต้นใหญ่ๆบิ๊กเบิ้ม เดี๋ยวดูสิ ว้าว ถูกใจมากเลยอะ อันนี้กอไม่ไม่ใหญ่เลยนะแต่ว่า หัวใหญ่สะใจมากเลย เย่ อันนี้ <laughs> ดูจี้ดูจี้แก นี่ว้าว งาม นอนรอนอนรอ อ๋อลืมบอกนะคะ เอาไปทำกินได้ทั้งสุกแล้วก็ดิบนะเอานี่หัวขาด ชาวอิตาเลียนนิยมกินทำเป็นสลัดนะคะกินดิบมันจะอร่อยมากที่สุดเลย มีเอาไปผัดบ้าง เอาไปทำริซอตโต้บ้างนะคะแต่ว่ากินดิบเนี่ยจะได้รสชาติเขาที่สุด รสชาติเขาจะหอมอ่อนๆนะคล้ายมันแก้วนะคะแต่ว่าไม่เหมือนมันแก้วนะแค่คล้ายๆนะคะมันแก้วของเราอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมหวานเนาะอันนี้มันจะหอมอ่อนๆนี่เหมือนต้นเล็กหรือใหญ่เนี่ย ดึงหญ้าออกก่อน ต้นมันเล็กจังเลยอ่ะหัว หัวไม่เล็กเท่าไหร่นะ โชคดีมากเลยดินมัน นุ่มขึ้นนะคะฝนตกลงมาพอนิ้วใช้ใช้ไปได้นี่ไงหัวใช้ได้อยู่ กลุ่มนี้ได้ตั้งหลายต้นนะคะนี่ฮ่าฮ่า โอ้ หัวขาวจั๊วเลย <laughs> ลุ้นดีเหมือนกันนะ ลุ้นพอๆกับเก็บเห็ดนะเฮ้ยหัวมันจะออกมาเล็กหรือใหญ่ อันนี้ทำหัวมันขาด นี่ขึ้นกับกอหญ้าเลย เย้ โห เฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นข้างหินดูสิกุ๊กไก่ดึงดึงต้นขาดหมดเลย ต้นเบ้งเลย อุ๊ย อย่าขาดนะ หัวหักหน่อยนึง ไม่เป็นไร ถือว่าใหญ่อยู่นะคะนี่ ตรงนี้กี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง เดี๋ยว ต้นค่อนข้างใหญ่ มันขึ้นกับหญ้าเนี่ย ดูดิ เอา พันกันละหัวอยู่ในชีวิต หัวขาดตลอดเลย อุ้ยดูดิ อืม เอออุ้ยรากลึกมาก แล้วดูมันขาดตรงนี้นะ ดูนะคะ หู ยาวมากเลย ดีใจอะ ได้แต่หัวใหญ่ๆนี่แบบดีใจมาก อืม <laughs> โอ้โห คืองามมากที่สุดเลยนะเนี่ย ธรรมชาติเกือบจะดีแล้ว เสียดายอยู่ติดถนนเนาะ ไม่เคยอยากได้ที่แบบนี้เลย ตอนแรกเคยคิดเหมือนกันนะ จะซื้อขอซื้อที่ คุณป้านะคะ ที่ตรงเนี้ย แต่ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบเลย มันติดถนน อยากได้ที่แบบว่าไม่ติดถนนใหญ่ เนี่ยคือถนนใหญ่เลยนะคะ ถนนใหญ่จากในเมืองมาชานเมือง นี่เหมือนคนเลยค่ะ ตรงนี้เป็นดงเลย เริ่มตรงไหนก่อน หัวแถวก่อนละกัน อึ๊บ <laughs> หัวใหญ่ทั้งนั้นเลย อื้อหือ กลุ่มนี้นะคะ ไม่เลวเลย เพลินมากเลยนะคะ เพราะว่า ต้นใหญ่มันเยอะมากเลย อึ๊บ ดูสิ กอใหญ่ในดงหญ้าขอให้เป็นกอเดียวทีเถอะ มัน กอเดียวทีเถอะ คือแบบอยากได้มากไอหัวแบบเท่าจานเนี่ย <laughs> นี่กอนี้รู้สึกจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะ อุ้ย มันลุ้นมันลุ้นมันลุ้น ต้นเดียวใช่ไหมเนี่ย โหเมื่อกี้หัวว่าสวยแล้วนะมาดูนี้สิ อุ้ยขาดดังกึก หัวขาดนะ หัวใหญ่ที่เถอะหัวใหญ่ที่เถอะ วู้ วู้ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ใหญ่เลยใหญ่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  ดูสิ หัวนี้นี่คือแบบร้องว้าวได้เหมือนกันนะโหใหญ่จริงๆอะเดี๋ยวที่ขุดได้เมื่อกี้อวดคุณป้านี่เล็กกว่านิดเดียวดูกอนะคะเห็นจากกอข้างบนมันวัดขนาดหัวข้างล่างไม่ได้นะ เกือบเท่าๆกันเลยอะต่างกันนิดเดียวเองอะ <laughs> หู เจอผักหูแมว อ่อนๆนะคะจัดซะหน่อยไม่ได้เก็บมานานแล้วนะ โอ้ ใหญ่พอสมควร เหนื่อยร้อน แต่สนุกมากเลย ได้มาตะกร้าเบ้งๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูผักป่าอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไต่ขึ้นไปหลังบ้านคุณป้านะคะ ป่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแจกจ่ายคุณป้าแล้วก็พ่อกับแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแวะบ้านพ่อแม่พี่มิก ลาทุกคนไปตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บผักป่ากันต่อ สวัสดีค่ะ ปีนมาแล้วนะคะ นี่เป็นทุ่งหลังบ้านคุณป้า กุ๊กไก่ก็มาจ้าเอกับเอเดผักกาดป่าสุดอร่อย ต้องเลือกเฉพาะแบบยอดที่ยังมีดอกตูมๆอยู่นะคะ ยังมีอยู่เยอะเหมือนกันนะนี่ ยอดนี้งามมาก ดูสวนหน้าบ้านแม่ นี่ดอกพันเซออกแล้วเต็มเลย กินได้นะคะ มาแล้ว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  มาแล้วอุ๊ยเห็นแล้วเห็นแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมาฝากเลยลูกหนุ่มโหหายใหญ่เลย Andiamo su, andiamo su, ti do piccola su. Vieni, vieni.
Mangiala, mangiala!
Ciao mamma, ciao babbo.
E domenica si fa.
Oh, mamma mia, hanno usato anche le tasche dietro lui.
Perché, Perché sa che tu li tieni dietro.
Cerca da mangiare. Sì, ma davvero?
Ah, perché è abituato e tu lo metti.
Sì, perché lo portavo sempre.
E l'ho lavato. Ma adesso ne vuole prendere là, ci metto dentro quello.
แม่ บอกเอาหน่อยเดียวเอง อ่ะ กู ไก่กำลังจะหาคนช่วยล้าง
Sì, anch'io me ne è rimasto anche fuori l'altro, cioè anch'io magari, e almeno la stagnina in tre balletti se belle rotava.
คุณ ป้าไม่เอานะ คะคุณป้าบอกฉันเคี้ยวไม่ไหว กินครั้ง ที่แล้วพอแล้ว
Che l'altro ci si mette un po' d'olio e ciao. Andiamo. Vieni, vieni qua, sì.
ซี่ เลือกหัวใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ ให้พ่อกับแม่ หัวใหญ่ๆเราก็ยังมีอยู่นะ นี่ <laughs> เบ้งเบ้ง นี่ก็จิ๋วเชียว เกือบลืมเลยอ่ะ จะเอาผักอันนี้ให้พ่อ เนี่ย ผักหูแมวนะคะ เนี่ย เอ่อ ดีมากเลยสำหรับคนเป็นเบาหวานนะ ปรับระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ประโยชน์มากมายเหมือนกันเลยนะ กูไก่จะให้พ่อ ตัดมาได้แค่นี้เองนะคะ ตื่นเต้นกับโสมฝรั่งอะหัวมันใหญ่ๆเยอะไง ผักหูแมวก็เยอะเหมือนกันนะ อืม <laughs> เคลิ้มเหรอลูก